สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนัทอีกแล้วนะคะ ที่ปรึกษาการขายที่นิสสัน ช.เอราวัณสาขาศาลายาค่ะ โชว์รูมดีเด่นแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะนัทอยู่กับน้อง Nissan Almera ค่ะ รุ่นใหม่ล่าสุดของเราเลยนะคะ และคันที่จอดอยู่ข้างหลังนัทนะคะ จะเป็นรุ่น V ค่ะ ราคาเพียงแค่ 659,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ และวันนี้นะคะนัทมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษของเดือนมิถุนายนค่ะ วันนี้นะคะนัทจัดโปรโมชั่นพิเศษ ลูกค้างบน้อยนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 19,999 บาทเท่านั้นเองค่ะ ลูกค้าถือเงินมา 20,000 นัทมีทอนค่ะ และพิเศษไปกว่านั้นนะคะ หรือว่าลูกค้าจะดาวน์เต็มจำนวนนะคะ เริ่มดาวน์ที่ 25%นะคะ ผ่อนนาน 48 งวด ลูกค้าจะเลือกรับดอกเบี้ย 0% ก็ได้เช่นกันค่ะ และสำหรับลูกค้าเก่านิสสันนะคะ รับส่วนลดพิเศษไปเลยค่ะ 10,000 บาทค่ะ หรือว่าลูกค้าข้าราชการนะคะ รับส่วนลดพิเศษ เช่นเดียวกันค่ะ 10,000 บาทค่ะ หรือว่าลูกค้าใหม่นะคะที่สนใจรถอเมร่านะคะ อยากจะเป็นเจ้าของนะคะ จะสอบถามโปรโมชั่นพิเศษกับนัททักหานัทได้เลยค่ะที่เบอร์ 0653616529 ค่ะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ นัทก็พร้อมที่จะจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ส่วนวันนี้นัทจะพาชมรอบคันนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ
Sorry ass DJ.
You can get some.